แต่คุณต้องรู้ว่าในสมองของคนน่ะมันจะมีอะไรบางอย่างที่คนน่ะถูก train มาเพื่อให้เขามองว่าสิ่งนั้นน่าเชื่อถืออยู่แล้ว เวลาที่คุณเข้ามาทำออนไลน์เนี่ย ความน่าเชื่อถือคุณน่ะ ตอนเริ่มต้นมันจะเท่ากับศูนย์คนเข้าใจไหมว่าออนไลน์คนไม่รู้ว่าไอ้คนที่มาขายอยู่ หรือคนที่มาออกกล้องมาไลฟ์สดมาพูด คนที่เป็นใครคนไม่รู้ มันก็เหมือนกับว่าคุณเป็นคนแปลกหน้าคนหนึ่งแต่คุณต้องรู้ว่าในสมองของคนน่ะมันจะมีอะไรบางอย่างที่คนน่ะถูก train มาเพื่อให้เขามองว่าสิ่งนั้นน่าเชื่อถืออยู่แล้ว ตอนผมเรียนที่อักษรจุฬาเนี่ยนะครับ อาจารย์พูดคำหนึ่งว่าเขาสอนอะไรหลายอย่างมากนะครับ คืออักษรจุฬาเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่เรียนภาษานะ เราเรียนวิชาปรัชญาเรียนวิธีคิดอะไรแนวคิดที่มันลึกซึ้งมาก ศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่คนทั้งโลกผลักดันให้มันเป็นสากลน่ะ คือวิทยาศาสตร์คำความหมายก็คือว่าวิทยาศาสตร์อะ ถูกทำให้เชื่อว่ามันคืออะไรก็ตามที่ มันถูกต้องและแม่นยำด้วยทฤษฎีการคิดที่ว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยทดลองทุกครั้งเหมือนกันทุกครั้ง คุณเข้าใจความหมายไหมและประเด็นที่ผมจะบอกคุณก็คือว่า เมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยคนที่ถูก train มาในระบบการศึกษา ก็จะเชื่อว่า อะไรก็ตามที่เป็นวิทยาศาสตร์อ่ะ มันจะต้องเป็นจริงถูกไหมสมมติว่าวันนี้ผมบอกคุณว่าน้ำเดือดที่หนึ่งร้อยองศาไม่มีใครเถียงหรอกนึกออกไหมผมบอกว่าของ ผมโยนอะไรสักอย่างของจะต้องตกจากที่สูงลงที่ต่ำนี่คือสิ่งที่คนทั้งโลกเชื่อไปแล้วว่านี่คือสิ่งสากล วิทยาศาสตร์อ่ะมันน่าเชื่อถือด้วยตัวมันอยู่แล้วอ่ะแล้วเวลาที่คุณพูดถ้าคุณอยากให้คนเชื่อถือ คุณต้องยืมความน่าเชื่อถือจากวิทยาศาสตร์บางอย่าง เพื่อมาทำให้คนเชื่อถือในตัวคุณ